หอมค่ะ ว้าว ทานข้าวให้อร่อยอร่อยนะคะ ยังไม่ได้ทานนมก่อนอีกแล้ว ไม่เป็นหยัง ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นหยังดอกใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้าย นะคะ หวาน กัญญาคิดว่าหวานเนาะ สำหรับกัญญาแล้วจ้ะเด้อ แต่สำหรับคนอื่นกัญญาบ่แน่ใจเด้อจ้ะเด้อ สำหรับกัญญา กัญญาชอบผักอยู่แล้วนะคะ หมูอีกชิ้นค่ะเพื่อนๆ จ้า หมูอีกชิ้นนะจ๊ะเด้อ หอมค่ะ ว้าว ทานข้าวให้อร่อยอร่อยนะคะ หอมอ่ะ หอมไหมคะ อร่อยมากๆ นะคะ อยากทานกับกัญญา
กันว่ากัญญาทำอะไรทานวันนี้นะคะเพื่อนๆ จ้า ทะละแลนแทนแทน <laughs> ทอดหมูหรือว่าย่างหมูนะจ๊ะเด้อเนาะ กัญญาทำในกระทะ
แซ่บค่ะ หอมชนิดนี้หวาน สุดท้ายนะคะ สุดท้าย
มากๆ ทานหลายๆ คนแซ่บมากๆ เลยจ้ะเด้อ แซ่บมากๆ ตอนนี้คือ
อร่อยมากๆ อ่ะ ผักค่ะ
มากๆ ทานหลายๆ คนแซ่บมากๆ เลยจ้ะเด้อ แซ่บมากๆ ตอนนี้คือ
ยังไม่ได้ทานนมก่อนอีกแล้ว ไม่เป็นหยัง ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นหยังดอกใช่ไหมคะ เลยนะคะเพื่อนๆ จ๋า ขออภัยนะคะ ฉันจะทานง่ายๆ นะคะ ขออภัยด้วย กัญญาทานอาหาร เอ้ย ทำอาหาร หิวแล้วจะได้หิวมากๆ เลยวันเนี้ย นี่ค่ะ ถ้าทานกับเพื่อนหลายๆ คนนะจ๊ะเด้อ แซ่บเลยจ้ะเด้อ ใช้มือเลยเด้อจ้ะ จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
นะคะ ที่เข้ามาเป็นให้ เฮ้ย ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับกัญญานะจ๊ะเด้อ เข้ามาชมคลิป เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณได้ช้อนกลางเลยนะคะ เพราะกัญญาทานผู้เดียว ทานเองนะจ๊ะเด้อ ทานคนเดียวนะคะ ขอทานตำแครอทก่อนนะคะเพื่อนๆ
หิวแล้วจะได้หิวมากๆเลยวันเนี้ย นี่ค่ะใหญ่ๆอย่างนี้นะคะกัญญาก็มีซื้อมาวันนี้เนาะก็เลยมาจัดจานนิดนึงนะจ๊ะเด้อก็จัดไม่สวยหรอกแต่ก็พอได้นะคะ
หมูอีกชิ้นค่ะเพื่อนๆจ๋าหมูอีกชิ้นนะจ๊ะเด้อ
ยังไม่ได้ทานนมก่อนอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นหยังดอกใช่ไหมคะ
ก็จะมี3อย่างนะจ๊ะวันนี้นะคะ3อย่างทานอาหารกันหรือยังคะเพื่อนๆจ๋ามาทานกับกัญญาไปด้วยกันเลยได้นะจ๊ะเด้อแซ่บ
หมูอีกชิ้นค่ะเพื่อนๆจ๋าหมูอีกชิ้นนะจ๊ะเด้อ
เหมือนกันเลย แซ่บ ทานข้าวนะ ขอหมูค่ะ หมูนุ่มๆค่ะเพื่อนๆ นุ่มมากค่ะ
สุดท้ายนะคะสุดท้าย
อร่อยมากๆอ่ะ ผักค่ะ ขอหมูค่ะ หมูนุ่มๆค่ะเพื่อนๆ นุ่มมากค่ะ
ข้าวพึ่งหุงใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ระหว่างที่กัญญาทำอาหารเนาะกัญญาก็ เพื่อนคนหนึ่งก็กำลังไลฟ์สดอยู่ก็ สวัสดี
เหมือนกันเลย แซ่บ ทานข้าวนะ ขอหมูค่ะ หมูนุ่มๆค่ะเพื่อนๆ นุ่มมากค่ะ
เพื่อนๆก็อย่าลืมทานข้าวนะคะทานข้าวแล้วเราจะได้มีแรงทำงานต่อไปก้าวต่อไปนะจ๊ะเด้อ
หมูอีกชิ้นค่ะเพื่อนๆจ๋าหมูอีกชิ้นนะจ๊ะเด้อ
แซ่บมากๆค่ะเพื่อน
มาแล้วใช่ไหมคะ แซวเล่นนะจ๊ะเด้อแซวแซว แต่อร่อยนะจ๊ะเด้ออร่อยจริงๆหิวค่ะหิว แซ่บแซ่บ ใช้มือเลย แซ่บแซ่บ ใช้มือเลย
ไงไม่รู้ว่าเรียกทอดหมูหรือย่างหมูนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วกัญญาก็ยังไม่ได้ทานสักทีเนาะ ก็มากๆทานหลายๆคนแซ่บมากๆเลยจ้ะเด้อ แซ่บมากๆตอนนี้คือ อร่อยมากๆนะคะตอนนี้คือแบบว่าต้องทานแล้ว <laughs> ต้องทานแล้วเด้อจ้ะเด้อกัญญาขอทานเลยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยก็ค่ะที่ว่ามี3สีที่มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงที่เป็นใหญ่ๆได้จ้ะเด้อที่เป็นกลมๆกันว่ากัญญาทำอะไรทานวันนี้นะคะเพื่อนๆจ้าทะเลแลนแทนแทน <laughs> ทอดหมูหรือว่าย่างหมูได้จ้ะเด้อเนาะกัญญาทำในกระทะ
ถ้าทานกับเพื่อนหลายๆคนนะจ๊ะเด้อ แซ่บเลยจ้ะเด้อ แซ่บค่ะ หอมชนิดนี้หวาน เผ็ด อันยาใส่กี่เม็ดเนี่ย ไม่รู้ว่า5 เม็ดหรือเปล่าคะเพื่อนๆแบบโอ้ยนุ่มนะจะนุ่มอ่ะ แซ่บ ถ้าเป็นหมูที่ว่าแบบว่าหนาๆนะคะ หนากว่านี้นะอันนั้นจะอร่อยนุ่มมาก แล้วกันย้ายดูใกล้ๆนะเพื่อนๆขออภัยนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมทานข้าวนะคะทานข้าวแล้วเราจะได้มีแรงทำงานต่อไปก้าวต่อไปนะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆก็อย่าลืมทานข้าวนะคะทานข้าวแล้วเราจะได้มีแรงทำงานต่อไปก้าวต่อไปนะจ๊ะเด้อ แซ่บค่ะ หอมชนิดนี้หวาน
ข้าวพึ่งหุงใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจ้า ระหว่างที่กัญญาทำอาหารเนาะกัญญาก็ เพื่อนคนหนึ่งก็กำลังไลฟ์สดอยู่ก็ สวัสดี โอ้ย
อร่อยถูกใจค่ะ อร่อยมากๆอ่ะ ผักค่ะ
ที่ว่ามี3สีที่มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงที่เป็นใหญ่ๆได้จะเด้อที่เป็นกลมๆมากๆนะคะ
แซ่บค่ะเพื่อนๆยาขอใช้มือเลยเนาะ ใช้มือเลยนะจ๊ะเด้อ หมูนุ่มๆค่ะเพื่อน
ๆนะคะที่เข้ามาเป็นให้ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับปัญญาและจ้ะเด้อเข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากด้วยจ้ะเด้อขอบคุณด้วยละ
หอมอ่ะ หอมไหมคะ หิวแล้วจะได้หิวมากๆเลยวันเนี้ย นี่ค่ะ เผ็ด อันยาใส่กี่เม็ดเนี่ย ไม่รู้ว่า5 เม็ดหรือเปล่าคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กัญญาก็กำลังจะทานข้าวนะคะเพื่อนๆจ๋า กัญญาอยู่บ้านแล้ว แล้วก็ได้ทำอาหารเรียบร้อยแล้ว มาดูกัน
แซ่บจ้ะเด้อมันจะชิ้นบางๆนะคะ ถ้าจะชิ้นใหญ่กว่านี้จะแซ่บกว่านี้ด้วยจ้ะเด้อ อันนั้นจะแบบว่าเวลาเคี้ยวเข้าไปจะนุ่ม หอมอ่ะ หอม